Isuzu ประกาศเริ่มผลิตปิกอัพไฟฟ้า Isuzu D-Max EV รุ่นใหม่ในไทย ก่อนจะส่งไปยังตลาดหลักอย่างยุโรป ทางด้านประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของ Isuzu Motor ประเทศญี่ปุ่น แจ้งการเริ่มผลิตปิกอัพไฟฟ้าโมเดลใหม่ หลังการเผยโฉมต้นแบบครั้งแรกในโลก ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 ในประเทศไทยเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้ว ล่าสุดได้เริ่มผลิตสำหรับรุ่นพวงมาลัยซ้าย และส่งออกไปยังตลาดยุโรป เพื่อจำหน่ายไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ ทั้งยังเผยสเปคในการขับเคลื่อนอย่างเป็นทางการ รวมถึงระยะทางวิ่งต่อการชาร์จจะมีข้อมูลดังนี้ Isuzu D-Max EV จากภาพพบว่าแทบไม่ต่างไปจากรุ่นที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งมีการตกแต่งใกล้เคียงกับรุ่น V-Cross และแตกต่างด้วยกระจังหน้าเพิ่มโทนสีฟ้า ตัวรถจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ขับเคลื่อน4ล้อแบบ Full Time พร้อม e-Axle พัฒนาใหม่ ช่วยให้มั่นใจในสมรรถนะการขับขี่ในพื้นที่ทุรกันดาร ทั้งยังให้การเร่งแซงสูงแบบคงที่ตามแบบฉบับของรถยนต์ไฟฟ้า ในขณะเดียวกันยังช่วยลดเสียงรบกวนและการสั่นสะเทือน นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการลากจูงและการบรรทุกหนัก จากมอเตอร์ไฟฟ้าและโครงสร้างตัวถังที่มีความแข็งแรง ทั้งหมดทำให้ปิกอัพไฟฟ้าจาก Isuzu มีสมรรถนะเทียบเคียงขุมพลังดีเซลที่มีการจำหน่ายในปัจจุบันได้ โดยตัวรถมีน้ำหนักมากกว่ารุ่นดีเซลนะครับ อยู่ที่ 2,350 กิโลกรัม รองรับการแบกน้ำหนักสูงสุด 1,010 กิโลกรัม และความสามารถในการลากจูง 3.5 ตัน แน่นอนว่าช่วงล่างด้านหลังจะเป็นแหนบแผ่นซ้อนนั่นเอง มิติตัวรถแทบไม่ต่างไปจากรุ่นดีเซล คือมีความยาว 5.28 เมตร กว้าง 1.87 เมตร สูง 1.81 เมตร และฐานล้อ 3.12 เมตร โดยมีวงเลี้ยวแคบสุด 6.1 เมตร ตัวรถพัฒนามาจากแพลตฟอร์มรุ่นที่ใช้เครื่องยนต์ โครงสร้างจะเป็นแบบ Body on Frame ตัวรถให้การขับเคลื่อน4ล้อแบบ Full Time อย่างที่บอกไปนะครับ จากการติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าหน้าหลัง รวมกันแล้วให้กำลังสูงสุด 140 กิโลวัตต์ หรือ 190 แรงม้า แรงบิด 325 นิวตันเมตร หากดูจากตัวเลขพละกำลัง เทียบเท่าเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 ซีซีของ Isuzu แต่แรงบิดต่ำกว่าดีเซล 1.9 ลิตรนะครับ ทางด้านความเร็วสูงสุด Isuzu เผยว่าทำได้มากกว่า 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชุดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ความจุ 66.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จไฟกระแสสลับ AC สูงสุด 11 กิโลวัตต์ การชาร์จจาก 0 ถึง 100% ใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมง ส่วนการชาร์จไฟกระแสตรง DC รองรับสูงสุด 50 กิโลวัตต์ การชาร์จจาก 20-80% ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ อัตราสิ้นเปลืองไฟฟ้า 255 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลเมตร ส่วนระยะทางวิ่งต่อการชาร์จทำได้สูงสุด 263 กิโลเมตร และ 361 กิโลเมตรใน City Mode ทั้งหมดจะเป็นตัวเลขตามมาตรฐาน WLTP โดยประเทศนอร์เวย์ถือว่าเป็นตลาดหลักของกระบะโมเดลนี้ เนื่องจากมีความพร้อมด้านพื้นฐานของยานยนต์ไฟฟ้า ตอนนี้เปิดค่าตัวในการจำหน่ายแล้วนะครับ ราคารวมภาษีในนอร์เวย์คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 2,420,000 บาท แน่นอนว่าไทยเป็นฐานการผลิตหลักเพื่อส่งออกนั่นเอง นอกจากนี้กระบะ Isuzu D-Max ยังเป็นปิกอัพขายดีที่สุดในนอร์เวย์ช่วงไตรมาสที่ 1 ของปี 2025 อีกด้วย โดยในช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา เราได้นำเสนอปิกอัพ Isuzu ปริศนา คาดว่าอาจจะเป็นการทดสอบเวอร์ชั่นไฟฟ้า 100% จากการเปิดเผยของเจ้าของภาพดังกล่าว ไม่พบเสียงเครื่องยนต์ขณะเร่งแซงนะครับ ด้านท้ายของตัวรถค่อนข้างต่ำ ท้ายไม่โด่งเหมือนตัวยกสูงทั่วไปอีกด้วย จากการเปิดเผยของ Isuzu ได้เริ่มผลิตเวอร์ชันพวงมาลัยซ้าย เพื่อป้อนตลาดในยุโรปเป็นหลัก ช่วงไตรมาสที่ 3 ของปี 2025 นี้ ส่วนการผลิตพวงมาลัยขวากำหนดจะมีขึ้นในช่วงปลายปีนี้ โดยคาดว่าจะเริ่มจำหน่ายในราชอาณาจักรภายในปี 2026 และจะขยายไปยังประเทศและเขตอื่นๆ ตามความต้องการของตลาด สำหรับเมืองไทยถือว่ามีโอกาสเช่นกันนะครับ หาก Isuzu มองเห็นช่วงเวลาที่เหมาะสม และจากสเปคตัวรถดังกล่าว ทุกคนคิดว่ามีความน่าสนใจหรือไม่อย่างไร สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ